สวัสดีครับ Yongchai Channel นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับกล้องวงจรปิดเนาะ อันนี้ของยี่ห้อ Xiaomi ครับ ตัวนี้ Xiaomi Outdoor Camera AW สามร้อย นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูภายนอกตัวกล้องกันก่อนเนาะ อันนี้บันทึกได้ถึง สอง เค นะฮะ มันปรับได้ สอง ระดับเองนะ มี สอง เค แบบแบบชัดมากชัดจัดเลย แล้วก็อ่าสามร้อยหกสิบ พิกเซล อ่าประมาณนี้ มีแค่ให้เลือกแค่สองอย่าง อ่า แล้วก็อันนี้หลักๆก็มีเท่านี้นะฮะ อืม อ๋อ แล้วก็ตัวนี้กันน้ำด้วยนะ กันน้ำ ตัวนี้เป็นกล้อง outdoor เนาะ กันน้ำกันฝนอะไรแบบนี้ ฝนสาดอะไรนี่อยู่ได้เลย อ่า เดี๋ยวผมเปิดให้ดูข้างในเลย มา เปิดมาแล้วข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ก็มีกล้องหนึ่งตัว แล้วก็มีกล่องครอบกล้องมาให้ทีหนึ่งนะฮะ แล้วส่วนตัวนี้เป็นเป็นกล่องแยกมาต่างหากที่มันซ้อนกันอยู่แบบนี้ ก็ข้างในก็มีอะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์แบบนี้นะฮะ ก็คือตัวนี้มีอะแดปเตอร์ให้เนาะ บางรุ่นไม่มีอะแดปเตอร์ให้ แต่ไม่เป็นไร อ่า ตัวนี้มี โอเค อ่ะ มาดูกันต่อ มาแกะมาแล้ว ก็นี่ฮะ ผมกระจายสวยให้ดูแล้ว เดี๋ยวดูนี้ก่อนเนาะ อันนี้ อันนี้ดีมากเลยนะ เว- เวลาเรา mark เจาะเนาะ เราเอาสติกเกอร์เนี่ยครับ แปะไปบนบนกล่องกล่องไฟที่เราจะเอาไว้ซ่อนอะแดปเตอร์เนี่ยเนาะ แล้วเราก็เจาะตาม mark นี่เลย มันจะเป๊ะเลยนะฮะ เราไม่ต้องมาวัดเองที่หลังมา mark ตามเองแต่มันลำบาก อ่า แล้วตัวนี้ก็เป็นใบรับประกันเนาะ อ่า ตัวนี้ก็สติกเกอร์แถมมาให้ อ่า ส่วนตัวนี้เป็นคู่มือครับ เป็นคู่มือ ก็มีหลายภาษาเนาะ ก็แต่ว่าไม่มีภาษาไทยนะ ไม่เป็นไรฮะ เอาภาษาอังกฤษก็ได้ เราดูแต่ keyword เอาเนาะ แล้วก็มีพุกมาให้ครับ มีพุกเวลาเราไม่ได้ติดตั้งกับ อ่า ตัวกล่องไฟเนาะ ที่ว่า ที่ว่ากล่องที่เราจะใส่เป็น junction box อะเนาะ เราไม่ เราไม่มีนะ เราไม่ใส่ เราจะยิงกับไม้หรือว่ายิงกับปูน เราก็ใช้พุกตัวนี้ อ่า แล้วก็มี อ่า สกรูมาให้ อ่า สกรูนี้ไม่ได้เป็นเกลียวแบบปล่อยเนาะ อันนี้เราต้องเจาะนำไปก่อนเนาะ อ่าฮะ ครับผม แล้วก็ใช้หัวแฉก ส่วนตัวนี้ นี่ อันนี้สำคัญนะ สำคัญ สำคัญ มันเป็นไขควงแฉกตัวเล็ก เอาไว้ใส่เมม ประกอบเมมตรงนี้ เมมแล้วนี่อยู่ด้านล่างเนาะ อันนี้ลำโพง อันนี้เป็นเมม อ่า เปิดใช้ตัวประแจเอาตัวนี้ครับ ไขมาก็นิดหน่อย อ่าฮะ แล้วดูนี้ อันนี้เป็นข้อต่อนะ ตรง connector เนาะ ที่ว่าจะใส่กับตัวอะแดปเตอร์ อ่า ยัดเข้าไป อ่า เดี๋ยวผมจะเข้าเรื่องเลย ประเด็นก็คือตัวเนี้ยมัน ไอ พี หกสิบหก เนาะ มันกันน้ำกันฝุ่นได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ปัญหามันก็คือ ไอ้ตรงรอยต่อตรงเนี้ยครับ มันไม่กันน้ำนะ มันไม่กันน้ำ ฉะนั้นเวลาเราต่อ เวลาเราต่อเข้ากันอ่ะ เนี่ย เวลาเราต่อเข้ากันอย่างเงี้ย เนี่ยครับ ให้เอาให้เอาเทปพันสายไฟนะครับพันให้แน่นเลยเนาะ อ่าอันนี้อันนี้คือจุดที่หนึ่งนะแต่แต่ผมมีวิธีที่แชร์ที่จะไม่ให้โดนน้ำด้วยของผมไม่พันด้วย อ่าแล้วเรามาดูอะแดปเตอร์กันอะแดปเตอร์ให้สายมาสามเมตร นี่เดี๋ยวเราดูเราดูการกินไฟของกล้องตัวนี้ก่อน อ่าตรงไหนเอ่ยนี่ ดูครับนี่ อ่าเดี๋ยวดู input เนาะ input input ก็หนึ่งร้อยถึงสองร้อยยี่สิบโวลต์ ห้าสิบถึงหก หรือว่าหกสิบเฮิร์ตซ์ก็ได้นะฮะ ศูนย์จุดห้า แอมป์ ก็คือไฟบ้านเราเข้านี่แหละครับเสียบได้เลยธรรมดาเลยอ่าแล้วก็ ส่วนส่วนเฮิร์ตซ์ก็บ้านเราก็เนี่ยห้าสิบเฮิร์ตซ์เนาะก็เข้าได้เลยอ่า ศูนย์จุดห้า แอมป์ก็คือน้อยมาก อ่าแล้วดูขาออกขาออกเนาะไฟขาออกเข้าไปที่กล้องนะ ไฟออกจากอะแดปเตอร์แล้วไปที่กล้องที่สิบสองโวลต์เนาะสิบสองโวลต์แล้วก็ประมาณหนึ่งแอมป์ครับ เป็นกระแสตรงเนาะอ่ามันจะเปลี่ยนจากไฟไฟบ้านกระแสสลับ เอ ซี นะฮะไปเป็นกระแสตรง ดี ซี อ่าเข้าที่ตัวกล้องฉะนั้นตัวกล้องกินไฟน้อยมากครับ อ่า มา ทีนี้วิธีการที่ผมจะบอกคือ อ่ามีมีเรื่องอีกเรื่องนึง <laughs> ไอตัวอะแดปเตอร์เนี่ยครับไม่ไม่กันน้ำนะอะแดปเตอร์ไม่กันน้ำแต่ตัวกล้องกันน้ำฉะนั้นวิธีการเราก็คือเราเอาตัวอะแดปเตอร์กับตัวจุดต่อเนี่ยครับ เอาเอาใส่กับอ่าตัวตัวกล่องกล่องกันน้ำเป็นกล่องไฟนะครับ ที่เป็นกล่อง junction box อะที่เราใส่กับสายสายไฟลอด อ่าสายไฟ ลอดท่อแล้วก็ต่อกับ กล่องที่มันอยู่ใต้หลังคาที่เราใส่ใส่กันทั่วไปนั่นแหละเอามาติดตั้งกล้องฉะนั้นเราซ่อนซ่อนทั้งอะแดปเตอร์ แล้วก็ซ่อนทั้งจุด connector เนี่ยครับเอาไว้ในในตัวอ่า junction box เนาะ แล้วก็สายตัวนี้มันมันก็สามารถหลบไปด้านหลังได้นะอ่าก็ ก็ไม่มีอะไรก็ให้มันทะลุเข้าไปเลยอ่า แล้วตัวกล้องตัวเนี้ย ดูมันเหมือนปรับได้แค่ขึ้นลงปรับซ้ายขวาไม่ได้จริงๆไม่ใช่ฮะปรับได้หมดเลยเวลามันมันหมุนรอบตัวเองมันก็หมุนได้นี่นี่ หมุนตัวนี้ฮะ ปรับตัวนี้ได้ฮะแล้วก็กดขึ้นลงได้ คือมันปรับได้เลยนะครับไม่ไม่ต้องกลัวว่าเราจะเอียงซ้ายเอียงขวาแล้วภาพมันจะเอียงตามคือเราปรับได้เอาเป็นว่ามันปรับได้แล้วกันอ่า ผมรับประกันผมติดแล้วอันนี้ตัวที่สองที่ผมซื้อผมชอบผมติดแล้วผมผม love เลยผมเอาเลยเอาอีกตัวหนึ่งตัวนี้ตัวประมาณหนึ่งพันบาทเนาะ ก็ก่อนติดก็เอาฟรีบอกด้วย <laughs> แกะให้ดูเลยมาผมแกะให้ดู นี่ ก็อันนี้มีมีมีไฟนะ มีไฟเวลากลางคืนก็ส่อง แล้วมันก็จะบันทึกภาพได้เนาะแล้วก็มันมีอินฟราเรดในตัวด้วยแบบว่าไม่ไม่ต้องไฟเป็นไฟแฟลชเนาะ มันก็ใช้ได้เหมือนกันแล้วก็มีไฟบอกสถานะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ อ่าไฟบอกสถานะเนาะนี่มองเห็นอยู่เนาะ แล้วก็ถัดลงมาเป็นไมโครโฟนเนาะ ก็ โดยรวมแล้วก็ประมาณเท่านี้ ทีนี้เมมที่จะใส่เนาะผมแนะนำเลย เมม memory card เป็น เอส ดี card เนาะ micro เอส ดี card ผมแนะนำให้ใส่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกนะ อ่าตัวนี้ใส่สูงสุดได้ที่ สองร้อยห้าสิบหก จิกเนาะ แต่ว่าผมแนะนำให้ใส่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ขึ้นไป เพราะว่าของผมอะของเดิมอะ ผมมีผมมีอ่า เอส ดี card สามสิบสอง จิก ซึ่งใช้กับกล้องตัวเก่าผมอะมันเพียงพอ แต่พอเป็นตัวใหม่แบบเนี้ย แล้วมันเป็นภาพ สอง เค ซึ่งมันชัดมากอะ มันทำให้ เฉลี่ยแล้วหนึ่งวันอ่ะ มันใช้ความจำที่จะบันทึกอ่ะ ใช้ไปถึงประมาณ ยี่สิบ จิก ถ้าผมใส่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิกเนาะ ผมก็จะได้ประมาณ หก วัน เจ็ด วันเนาะ ฉะนั้นผมคิดว่า หก วัน เจ็ด วันอ่ะ เพียงพอแล้วสำหรับการบันทึกเนาะ ก็เพื่อนๆถ้าอยากได้บันทึกมากกว่านั้นก็เพื่อนนับไปเลย หนึ่งวัน ยี่สิบ จิกอ่ะ อ่า ประมาณนั้น อ่า จะ จะเอาเท่าไหร่ก็จัดไป อ่า ใส่ หกสิบสี่ ก็ได้ ใส่ สามสิบสอง ก็ได้แต่ใส่ สามสิบสอง มันจะได้แค่ว่าวันกว่าๆไม่ถึง สอง วันเนาะ มันจะดูย้อนหลังได้แค่นั้นเนาะ แต่นี่ผมใส่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เลย ผมจะดูย้อนหลังประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ไป อ่า ผมหนึ่งอาทิตย์ผมเพียงพอแล้ว ผมเอาแค่นี้พอ อ่า ก็ เท่านี้ครับ เท่านี้ก็มีอะไรแบ่งปันก็สามารถพิมพ์เข้ามาได้เลยนะครับ ก็ เท่านี้แหละฮะ สวัสดีครับ